5 ความลับที่จะมาบอกว่าจะปลูกยางพันธุ์ไหนดี หลายๆคนกำลังเตรียมแล้วใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ว่าหาความรู้ว่าจะไปปลูกยางพันธุ์อะไรดี ระหว่างพันธุ์ที่ปลูกมาอยู่แล้วก็คือ1,600ไอ้ขั้นที่จะไปปลูกยางพันธุ์ใหม่อย่าง3904 1,251ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองจะปลูกได้หรือเปล่า นี่แหละค่ะจะต้องมาฟังครูพิสมัยนะคะว่า ในการที่จะเลือกปลูกยาง เราจะต้องมาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ครูพิสมัยมี 5 ความลับมาบอกค่ะ อันแรกคือการเจริญเติบโตค่ะพัน 251 1,3904เป็นพันธุ์ยางชั้นหนึ่งที่สถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยแนะนำนะคะ เพราะว่ามีการเจริญเติบโตทั้งก่อนเปิดกลีบและหลังเปิดกลีบดีค่ะ1,3904จะดีมากทั้งก่อนเปิดกลีบและหลังเปิดกลีบคนปลูกจะชื่นใจมากค่ะเพราะต้นโตเร็ว ส่วนพันธุ์251จะเจริญเติบโตปานกลางค่ะ ก่อนเปิดกลีบหลังเปิดกลีบก็ปานกลางนะคะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกับ1,600 600จะเจริญเติบโตช้ากว่าเขาเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นในการเลือกปลูกยางก็ดูสิคะว่าข้อแรกผ่านหรือเปล่าสำหรับข้อ 2 ก็คือขนาดของทรงพุ่มค่ะ เราจะเห็นว่าทรงพุ่มนี่จะแตกต่างกัน อย่าง1,251เขาเป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มใหญ่ มีการแตกกิ่งก้านสาขามาก เป็นพันธุ์ในดวงใจของนักปรับปรุงพันธุ์ยาง เพราะว่ามีพื้นที่ใบมาก สามารถที่จะสังเคราะห์แสงสร้างอาหารได้ เพราะว่าเมื่อมีอาหารมาก ก็จะมาบำรุงต้นยางให้เจริญเติบโตดีสมบูรณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยางค่ะกรีดยางก็ให้ผลผลิตมาก แต่สำหรับพันธุ์3904ค่ะ เขาเป็นพันธุ์ที่มีแม่เป็นพันธุ์อินเดีย RRII 203 ให้ผลผลิตน้ำยางมาก และพันธุ์พ่อเขาก็คือ PB 235 เพราะฉะนั้นลำต้นเขาก็จะตรงโตสวย แล้วก็จะแตกกิ่งน้อยประมาณ 2-3 กิ่งทรงพุ่มก็เป็นทรงพุ่มทรงรี อันนี้ก็จะสามารถที่จะปลูกได้ในที่ลาดชันได้นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับ1,600เช่นเดียวกันค่ะ พันธุ์ที่มีทรงพุ่มปานกลางที่เขาปลูกที่ลาดชันได้ ก็ถ้าเราจะเปลี่ยนจาก1,600มาปลูกพันธุ์ใหม่แล้วก็ปลูกพันธุ์3904ได้ค่ะ ส่วนพันธุ์251เป็นพันธุ์ที่ทรงพุ่มใหญ่ เพราะฉะนั้นปลูกที่ราบค่ะ ไม่เหมาะสำหรับที่ลาดชันหรือว่าเป็นภูเขานะคะความลับที่ 3 ก็คือความหนาเปลือก1,251กับ1,3904เขาจะเป็นพันธุ์ที่มีความหนาเปลือกมาก ทั้งเปลือกเดิมแล้วก็เปลือกงอกใหม่ อันนี้ก็ไปเกี่ยวข้องกับจำนวนท่อน้ำยางด้วยนะคะ ถ้าส่วนของเปลือกโดยเฉพาะเปลือกชั้นในหนา ก็จะมีจำนวนท่อน้ำยางมาก ก็ทำให้ผลผลิตสูงค่ะ เปรียบเทียบกับ1,600 1,600เขาเปลือกเขาจะค่อนข้างที่จะบางกว่าก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตมากกว่า 1,600 ค่ะ และความลับที่ 4 ก็คือผลผลิตค่ะ ในการที่จะเลือกพันธุ์อะไร เรามาดูสักค่ะว่า1,3904เขาเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูง ในเขตชุ่มชื้น ผลผลิตเฉลี่ย 10 ปีจะอยู่ที่ 460 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี 1,251จะได้อยู่ที่ 440 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี และก็พันธุ์600 จะอยู่ที่ 300 กิโลกรัมต่อต้นต่อปีค่ะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะผลผลิตแตกต่างกันเยอะ ถ้าเป็นเขตแห้งแล้งนะคะ พันธุ์ 3904 ผลผลิตเฉลี่ย 10 ปีจะอยู่ที่ 390 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี พันธุ์ 251 จะอยู่ที่ 350 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี และพันธุ์ 600 จะอยู่ที่ 255 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีค่ะ เห็นไหมคะว่าผลผลิตจะแตกต่างกัน ความลับที่ 5 ก็คือการทนต่อโรค จะเห็นว่าพันธุ์ 251 พันธุ์ 3904 เขาจะทนต่อโรค โดยเฉพาะโรคใบร่วงไฟทอปธอรา โรคเส้นดำ โรคเปลือกเน่า โรคราสีชมพู เขาจะเป็นพันธุ์ที่ทนดีค่ะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่ต้านทานดีค่ะ รวมทั้งโรคราแป้งก็ต้านทานด้วยนะคะ ในขณะที่พันธุ์ 600 จะเป็นพันธุ์ที่ไม่ต้านทานกับโรคไฟทอปธอราค่ะ ใบร่วงทั้งโรคเส้นดำค่ะเขาจะอ่อนแอ อันนี้ราคาเป็นข้อแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเขตไหนที่ฝนตกชุกปลูก 600 ไม่ได้ เราก็มาปลูกพันธุ์ 3904 หรือพันธุ์ 251 แทนดีกว่าค่ะ และก็นอกจากนั้นนะคะ ในทั้ง 3,000 ไม่ว่าจะเป็น 251 3904 หรือว่า 600 ทั้ง 3,000 ไม่ต้านทานกับโรคใบจุดกลมชนิดใหม่ หรือโรคใบร่วงชนิดใหม่ค่ะ ที่กำลังแพร่ระบาดทางภาคใต้ แล้วก็ในเขตภาคเหนือบางจังหวัดค่ะ อันนี้ไม่ต้านทานนะคะ นี่แหละค่ะเป็น 5 ความลับที่ครูพิสมัยนำมาบอกค่ะว่า ในการที่เราจะเลือกพันธุ์อะไร ให้ดูค่ะว่าสภาพพื้นที่เป็นยังไง ถ้าเป็นพื้นที่ราบเราปลูกพันธุ์ 251 ดีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นที่ลาดชันปลูก 3904 ได้นะคะ แล้วก็ 600 นี่เราจะต้องมาดูว่าในเขตที่เราปลูกเนี่ยมีโรคใบร่วงไฟทอปธอราระบาดหรือเปล่า หรือโรคเส้นดำระบาดหรือเปล่า ถ้ามีให้หลีกเลี่ยงค่ะ ทางสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทย เขาพยายามที่จะออกพันธุ์ยางมาหลากหลาย เพื่อจะเป็นทางเลือกค่ะ เราอย่าไปยึดติดพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่ง ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่ายางพันธุ์นี้ดีหรือเปล่า เราก็อาจจะแบ่งพื้นที่ออกเป็นครึ่งต่อครึ่งก็ได้ค่ะ โดยครึ่งแรกเป็นยางพันธุ์เดิมที่เราชอบ แล้วก็ครึ่งใหม่เป็นยางพันธุ์ใหม่ค่ะ เปิดโอกาสนะคะ เปิดโอกาสเราแค่พลิกความคิดเรานิดนึง บางทีเราอาจจะไปเจอสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ทำให้เราได้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มกว่าเดิมค่ะ ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากค่ะ อยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและการทำสวนยางเองมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะคะไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ10คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ